นักวิเคราะห์คาดการณ์นะคะว่าผลของการระเบิดของสารแอมโมเนียมไนเตรตจำนวนมากถึง 2,750 ตันทำให้เกิดแรงอัดจำนวนมหาศาลค่ะที่สามารถที่จะรับรู้ไปได้ไกลถึง 15 ไมล์นะคะทำให้เกิดภาพของความเสียหายปรากฏออกมาชัดเจนระเบิดเกิดขึ้นติดต่อกัน 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 เป็นระเบิดที่มีความรุนแรงมากเหลือเกินจริงๆค่ะ
รุนแรงมากถึงขนาดที่มีคนไปเปรียบเทียบว่าเหมือนกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขนาด 3.3 เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นยังมีการไปเปรียบเทียบอานุภาพความรุนแรงของระเบิดว่าเทียบเท่ากับระเบิด TNT มากกว่า 1,000 ตัน ซึ่งขนาดนั้นนะครับคือเท่ากับระเบิดที่ทางกองทัพสหรัฐเคยใช้สังหารกลุ่มไอซิสในอัฟกานิสถานมาแล้ว ครั้งนี้ 2,200 กว่าตันมากกว่าหลายเท่าครับ
เราพาคุณผู้ชมไปจำลองภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับการระเบิดครั้งใหญ่ในกรุงเบรุตของเลบานอนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะระเบิดนั้นเกิดขึ้น2ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพเอาไว้และไม่ได้คาดคิดเลยนะคะว่าจะมีระเบิดครั้งที่2เป็นระเบิดระลอกใหญ่ตามมาค่ะ ทันทีที่ระเบิดครั้งที่2เกิดขึ้นนะคะภาพของความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นทันทีค่ะเพราะว่าแรงระเบิดจากระเบิดลูกที่2ที่มีต้นตอมาจากสารแอมโมเนียมไนเตรต 2,750 ตันที่ถูกเก็บเอาไว้ที่บริเวณท่าเรือที่กรุงเบรุตของเลบานอนเก็บเอาไว้ในโกดังแบบนี้มาต่อเนื่องกว่า 6 ปีนะคะรอการส่งต่อไปยังแอฟริกาแต่ว่าไม่ได้มีการเก็บที่ได้มาตรฐานมากเท่าที่ควรจนเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะซึ่งแรงระเบิดของระเบิดครั้งที่2นะคะรุนแรงมหาศาลภาพความเสียหายจากแรงอัดมันทำลายล้างไปได้ไกลถึงรัศมี 15 ไมล์คิดเป็นกิโลเมตรค่ะประมาณ 24.14 กิโลเมตรผลที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากเกิดการระเบิดครั้งใหญ่นะคะมีทั้ง shock wave ตามมามีทั้ง sonic boom ตามมา shock wave ที่เกิดขึ้นค่ะเกิดเป็นปรากฏการณ์แผ่นดินไหววัดแรงสั่นสะเทือนได้ถึง 3.5 และที่สำคัญนะคะมันสามารถรับรู้แรงสั่นสะเทือนที่ว่านี้ไปได้ไกลถึงหมู่เกาะไซปรัสที่อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางตอนใต้ของตุรกีซึ่งมีระยะห่างจากที่กรุงเบรุตของเลบานอนประมาณสัก 240 กิโลเมตรนะคะถ้าพูดพอให้เห็นภาพนึกถึงระยะห่างจากกรุงเทพไปโคราชค่ะระยะใกล้เคียงกันนะคะสามารถรับรู้ได้ถึงแรงระเบิดในครั้งนี้ คำถามสำคัญคือว่าระเบิดครั้งนี้ที่มันยิ่งใหญ่อานุภาพทำลายล้างรุนแรงขนาดนี้มันมาจากอะไรกันแน่ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์นะคะว่าอานุภาพความแรงของระเบิดที่เกิดขึ้นมันมาจากต้นตอสำคัญก็คือสารแอมโมเนียมไนเตรต 2,750 ตันนี่แหละค่ะเก็บเอาไว้ในโกดังอย่างไม่ปลอดภัยซะด้วยทิ้งเอาไว้แบบนี้มันนานกว่า 6 ปีแล้วจึงทำให้เกิดระเบิดขึ้นมานะคะซึ่งคาดการณ์ว่ามันมีความรุนแรงเท่าๆกับเดวี่ครอกเก็ตซึ่งเป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่เล็กที่สุดรวมกันถึง 57 ลูกเลยทีเดียวค่ะถ้าหากว่าเราจะเปรียบเทียบความรุนแรงนะคะถือว่าแรงระเบิดมันแรงกว่าระเบิด Mother of All Bombs ที่มีส่วนผสมของสารระเบิดถึง 8.5 ตันด้วยกันที่สหรัฐเนี่ยเคยใช้ในการถล่มเครือข่ายของไอซิสในอัฟกานิสถานมาก่อนนะคะถ้าเทียบเท่า ก็เทียบเท่าได้กับ TNT 11 ตันด้วยกันแต่ว่าถ้าเราจะไปเจาะเอาระเบิดที่เลบานอนที่เบรุตรอบนี้นะคะสารแอมโมเนียมไนเตรตมันมากกว่าหลายเท่าเหลือเกินค่ะ 2,750 ตันแบบนี้หมายความว่าอานุภาพรุนแรงเทียบเท่ากับ TNT มากกว่า 1,155 ตันนะคะที่ดูว่าอานุภาพทำลายล้างมันหนักหนาขนาดไหน หลายฝ่ายวิเคราะห์กันนะคะว่าระเบิดที่เกิดขึ้นครั้งนี้ลักษณะกลุ่มควันของมันเนี่ยกระจายเป็นรูปเห็ดคล้ายๆกับเหตุการณ์ระเบิดนิวเคลียร์ทั้งที่ฮิโรชิมาและที่นางาซากิเลยค่ะเนื่องจากว่ามันเกิดจากกลไกการระเบิดที่มีตัวกระตุ้นสารแอมโมเนียมไนเตรตหรือว่าสูตรเคมีที่ใช้ก็คือ NH4NO3 นะคะทำให้เกิดการระเหิดเป็นก๊าซออกซิเจนแล้วก็เกิดการออกซิไดซ์ขึ้นมานะคะหลังจากนั้นลุกไหม้ทันทีค่ะและออกซิเจนนี่แหละมันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญเกิดเป็นกระบวนการเผาไหม้ออกซิไดซ์ขึ้นมาอย่างรวดเร็วค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าไปดูกันแล้วบริเวณโรงงานข้างเคียงค่ะยังมีโรงงานพลุอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานกันเอาไว้หลายแนวทางด้วยกันนะคะ 1. อาจจะมาจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการจัดเก็บสารแอมโมเนียมไนเตรตที่จัดเก็บแบบไม่เหมาะสมมานานแล้วแต่บางรายงานมีรายงานบอกนะคะว่าอาจจะเกิดจากช่างเชื่อมที่ทำงานแล้วก็ทำประกายไฟตกเข้าไปในโกดังพอดีค่ะหรืออาจจะเป็นการจุดระเบิดโดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่จงใจตั้งใจลักลอบเข้าไปก่อเหตุก็อาจจะเป็นไปได้นะคะนี่เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้น
An enormous explosion rocked the city of West Texas
เท่านั้น ทีนี้เราย้อนไปเทียบ เคียงเหตุการณ์ระเบิดครั้ง
when 30 tons of fertilizer-grade ammonium nitrate
ล่าสุดที่เกิดขึ้นนี้กับเหตุการณ์ ระเบิดที่เกิดขึ้นจากสารแอมโมเนียมไนเตรตที่เคยเกิด
detonated at the West
ขึ้น
Blast killed 15 people
ในอดีตที่ผ่านมาซึ่งต้องบอกว่ามันมีหลากหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะคะเพราะว่า
and injured hundreds more. Nearby homes and businesses were severely damaged,
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เป็น สารที่ผู้ก่อการร้ายก็มักจะ
many beyond repair.
นิยมเอาไปใช้ทำระเบิดด้วยเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นโรงงานผลิตปุ๋ยที่รัฐเท็กซัสของสหรัฐนะคะตอนนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี 2556 ค่ะ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 15 ศพนะคะ แต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยแอมโมเนียมไนเตรตเนี่ยมันมีอยู่สักประมาณ 30 ตันเท่านั้น แต่ว่าถ้าเทียบกันเบรุตเนี่ยมีถึง 2,750 ตัน ความรุนแรงมันเทียบเท่ากันเนี่ยหลายเท่าเหลือเกินนะคะ ทางด้านศาสตราจารย์จิมมี่ออกซ์เลย์นักวิชาการด้านเคมีมหาวิทยาลัยโรดไอซ์แลนด์ของสหรัฐอธิบายเหตุระเบิดจากสารแอมโมเนียมไนเตรตที่เลบานอนนะคะบอกว่าคือถ้าหากว่าเป็นลักษณะของการเก็บรักษาเจ้าสารตัวนี้ในอุณหภูมิตามปกติที่ไม่ได้มีความร้อนสูงอะไรมาเร่งปฏิกิริยามันนะคะมันก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้สารนี้เนี่ยเกิดประกายไฟจนระเบิดขึ้นมาได้ก็มีการชี้จุดให้ดูด้วยนะคะถึงควันสีดำแล้วก็ควันสีแดงที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดจากคลิปวิดีโอที่บันทึกภาพการระเบิดครั้งนี้เอาไว้ซึ่งอธิบายได้นะคะว่ามันเป็นปฏิกิริยาที่ไม่สมบูรณ์เกิดขึ้นซึ่งศาสตราจารย์จิมมี่ออกซ์เลย์เนี่ยสันนิษฐานว่ามันมีการระเบิดเกิดขึ้นเล็กน้อยค่ะที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาของสารแอมโมเนียมไนเตรตแต่ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตามนะคะเกิดจากอุบัติเหตุหรือเกิดจากอะไรบางอย่างที่ณตอนนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน สำหรับแอมโมเนียมไนเตรตนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นสารเคมีที่เราทุกคนพอจะรู้จักคุ้นหูกันอยู่บ้างอยู่แล้วนะคะเพราะว่าจริงๆมันเป็นส่วนผสมสำคัญของการใช้ทำปุ๋ยต่างๆเนี่ยค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เอาไปดัดแปลงเป็นส่วนผสมสำคัญในการทำอาวุธเพื่อการก่อการร้ายได้เช่นเดียวกันนะคะคือปัจจุบันนี้ถ้าแยกให้ชัดเจนก็คือว่าอย่างปุ๋ยก็คือปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรตปัจจุบันนี้เนี่ยควบคุมโดยกระทรวงกลาโหมและกรมวิชาการเกษตรค่ะแต่ว่าไม่ได้มีการรับขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีและปุ๋ยยูเรียนะคะและที่สำคัญเนี่ยมันก็มีกลุ่มของพวกผู้ก่อการร้ายต่างๆที่เขาเอาแอมโมเนียมไนเตรตเอาไปดัดแปลงค่ะไปเป็นส่วนประกอบผสมในการประกอบระเบิดขึ้นมานะคะแล้วก็เอาไปใช้ในการทำระเบิดต่างๆยกตัวอย่างเช่นระเบิดหินในเหมืองแร่ต่างๆซึ่งการนำยูเรียไปใช้เป็นวัตถุระเบิดเนี่ยต้องมีการควบคุมอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในบางกรณีที่มีเหตุการณ์ความสูญเสียเกิดขึ้นในหลายต่อหลายครั้งจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายก็เอาเจ้าสารแอมโมเนียมไนเตรตนี่แหละค่ะไปดัดแปลงประกอบเป็นวัตถุระเบิดจนสร้างความเสียหายมหาศาลมาแล้วนะคะซึ่งเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้แน่นอนค่ะยังไม่สามารถหาคำตอบที่แน่ชัดได้นะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสาเหตุสำคัญจริงๆของการระเบิดครั้งนี้มาจากอะไรกันแน่ต้องเป็นปัจจัยที่หลายฝ่ายต้องวิเคราะห์หาคำตอบกันต่อไปแต่ว่าเป็นการตอกย้ำนะคะว่าการมีสารอันตรายเอาไว้ในครอบครองอย่างแอมโมเนียมไนเตรตเนี่ยมันสามารถสร้างอานุภาพทำลายล้างที่มากมายได้ขนาดนี้เลยจริงๆค่ะ
และตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะเร่งค้นหาผู้สูญหายซึ่งอาจจะรอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรามีวิดีโออื่นที่น่าสนใจให้ติดตามรับชมกันอีกเพียบเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆไปพร้อมกันนะคะ เข้ามาติดตามกันได้เลยค่ะ Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้ยังมีหลายช่องทางให้ติดตามรับชมกันได้ด้วยนะคะ สะดวกและง่ายดายด้วยค่ะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ